สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาปรับ
ยังไปมาละเนาะ
เคลียร์พื้นที่นะครับ FC นี่น้องเอาเลนเนาะ น้องเอาเลน มา
ลมนี่มันบีบเนาะ
ต้องเอารับมาจับซะก่อน ทีนี้ก็เอาไปทุบ เอาไปข้างใน เพราะอย่างนี้ที่ ทุบ ทุบ
นะคะ ก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะ เพื่อที่จะให้มันดูสวยงาม แล้วก็ราบเรียบนะคะ ก็เก็บดินเก็บหินเก็บอะไรเข้าไปใส่ ก็ยกโครงนะคะ ห้องน้ำมาตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่เราก็ยังไม่มีระดับน้ำนะ วันนี้ลืม ก็ยังไม่มีระดับน้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะเอาไว้วัดในวันพรุ่งนี้ เอาระดับน้ำมาในวันพรุ่งนี้เราค่อยทำเนาะ
ตอนนี้เนาะ
เราก็พักอยู่ที่ใต้ร่มต้นมะขามนะพี่น้องนะ
เบิ่งก็จะอ่อนอยู่นะดินนะ
เออ ขุดลองดูเลยจะรู้ว่ามันแข็งหรืออ่อน
มันเสียงเอาบ่
ดินมันผุบ่
โอ้ ทำงานที่ร่มนะ FC ทุกท่าน
โอ้ คือควันมาแท้บัดนี้
ลมพัดไปทางโน้น โอ้ รากมะขาม
คงจะสงสัยจะได้เอามีดมาด้วยเนาะ มาตัดรากมันเนาะ
ฟันขุดเลย โอ้ ดินยังอ่อนอยู่เนาะ
ก็ดินก็ผุผุนะพี่น้อง มันก็เลยขุดง่าย สงสัยไม่ต้องใช้เครื่องขุดเจาะ
ขุดอยู่ตรงนี้ 3 วัน
อันนั้นคือดูเราประจำ
ขุดอยู่ตรงนี้ 3 วัน วันละวัน วัน
ขุด 3 วันนะคะ สำหรับบ่อคือ ท่อหนึ่งก็วันหนึ่ง ส่วนทำโครงก็จะง่ายนิดนึง
โอ้ ดินอ่อนหรือว่าคนแข็งแรง
ลุงนี่ก็ยืนบรรยายนะ
คนขุดแข็งแรง ดินไม่อ่อน
ก็ยังไม่ยอมขุดนะ
โอ้ รากมะขามมันเยอะจริงๆ
แบบนี้ได้บุญนะครับพี่น้อง นะ เราทำที่ขี้ให้เขา
ที่ปลดทุกข์ ที่ปลดทุกข์ พูดซะเนาะ ออเรนเนาะ วันนี้ออเรนกับลอล่าก็มาเอาบุญนะคะพี่น้อง เนาะ ออเรน
ลอล่ามาช่วย
มาช่วยถือกล้อง ให้ลุงนี่นะ
ออเรนมาถือกล้องช่วย
โอ้ ไม่ได้ใช้เครื่องขุดจริงๆ
ดินยังอ่อนเนาะ ถ้าดินแข็งนี่งานเข้าเลย คนละวัน
คนละวันเลยบ่
คนละวัน เมตรกว่า เมตรกว่า
ขุดครับพี่น้อง ขุด ขุด ขุด
ใกล้กันไม่ได้เนาะ แต่ต้องใช้เสียม
โอ้ย ใช้เจ้าก่อน
เราเปลี่ยนผลัดกันนะคะ เอา เอา อ้วน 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 ระวังเหยียบขี้หมาเด้อ
มันตุ่นน่ะ ตรงนี้ใส่กันได้
เก็บข้อมือก่อน
ตรงนี้มันตูน มา มา
โอ้โห
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ